รีวิวทีมนะครับ รีวิวทีม อันนี้กาโร่ของผมเองนะครับ เพิ่งได้ 3 วันแล้วนะครับ 3 วันปั้นดีพอสมควร ดูที่ของก่อนครับ ของมีของม่วงสองชิ้นนะครับ ผมอยากได้ของทองอยู่ครับ แต่ผมไม่รู้ต้องทำไง ใครรู้วิธีบอกผมหน่อยครับ
この俺にでああ期待してるぜ。
ส่วนนี้จะเป็นเสื้อกาโร่นะครับ ผมตั้งใจ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ทำมากๆเลยนะครับเสื้อกาโร่3ดาว ผมไปเอาเสื้อดำกาโร่มาจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับผมเพิ่งรับได้ครับ อันนี้ก็นี่ครับ ได้รับของเฉพาะนะครับ
ああ期待してるぜ。
ผมเลือกของกาโร่ครับ กาโร่เป็นตัว main ผม
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
อนาคตถ้าผมมีตังค์หรือว่าผมเติมเป็นผมก็จะมาเติมเอาคูปองเอาตั๋วนี่ครับ ผม FC กายหงิดนะครับ อยากให้กายหงิดกลับมาเล่นวันพันแมนมากมากเลย เข้าเรื่องนะครับ กาโร่กรอบม่วงนะครับ กรอบม่วง limit ที่7นะครับ 3 ดาวนะครับ ผมว่าจะรีบทำให้ถึงเวล55พอถึง55ผมจะทำดาวม่วงครับ ประวัติยังไม่ปลดล็อกนะครับ แค่นี้นะครับกาโร่ผมต่อไปโซนิก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิกก็ไม่มีอะไรมากครับ
見逃してやってもよかったんだがな。
2 ดาว limit 7นะครับ กรอบฟ้า กรอบฟ้า3นะครับ เนี่ยนี่คือของครับ ผมอยากได้ให้มันเป็น damage อยู่ครับ แต่ผมดวงไม่ดี damage แล้วก็ speed ครับ ต่อไปลูกรัก
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ลูกรักผมตัวที่2นะครับ เนี่ยครับ ดีใช้ได้ครับ เมนผมด้วยครับตัวนี้ ผมชอบมาก ลองลงมาจากกาโร่ครับ นับอุปกรณ์ อันนี้เป็นกรอบฟ้านะครับ กรอบฟ้า3 ดาว อันนี้ limit 7เหมือนกันครับ ดาว2ดาวครับ
今日の俺は
นะครับเจนอสผมไม่ค่อยได้ปั้นครับ
昨日より強い。
ได้นานแล้วนะครับดูครับเนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะ ของก็มีแต่เลือดนะครับ ผมไปดูที่กายหยิบมาบอกว่าถ้าใส่เลือดแล้วจะแรงขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันจริงไหม
こんなに強くなったんですもの。
นี่ครับ ของครับยุงเน้นของผมเน้นไล่โจมตีครับ ไล่โจมตี turn ที่สองครับ
僕は正義の味方だ。
นอกนั้นไม่ได้ปั้นแล้วนะครับ
俺
もう一回 C 級から出直したらどう？
今日の俺、ああ、
もう一回。
ああ、期待してるぜ。
จบคลิปครับ